สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องทางสู่ความสุข เป็นหนังสือเล่มเล็กๆที่เขียนขึ้นโดยพระอาจารย์มหาสีสะยาดอ และ ท่านอธิบดีกรม ศิลปากรได้แปลไว้คุณธนิตอยู่โพ ได้แปลไว้นะคะ <coughs> ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย เป็นหนังสือที่ อธิบายอะไรไว้ชัดเจนอย่างมาก พระอาจารย์มหาสีสะยาดอนั้นเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป สำหรับคน ทั่ว ทั่วโลกนะคะ มีหนังสือมาหลายเล่ม แล้วก็เขียนได้อย่างชัดเจนมาก หนังสือเล่มนี้ มีความ สนุกพอสมควร ที่ ท่านได้กล่าวถึงสิ่งที่ โดยทั่วๆไปว่าด้วยความสุขของมนุษย์ <coughs> ท่านบอกว่าความสุขของมนุษย์ในโลกนี้เนี่ย ประการแรกคือการขยันหาทรัพย์ ถ้าเรา มีความสุขกับการ แสวงหาทรัพย์สมบัติเข้ามาสู่ตัวเรา ชีวิตเช่นนั้นก็จะเป็นชีวิตที่ มีค่า เพราะเราทำงานแล้วได้ผล ตอบแทน ครั้งที่แล้วได้กล่าวถึง งานวิจัยของท่านอาจารย์ปรีชา บอกว่าเวลาที่เราขยันหาทรัพย์นั้นน่ะความสุขที่ได้จากการขยัน ทำมาหากินมีถึง สิบหก เท่า มากกว่า ความสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์นั้นๆ ประการที่สองที่ท่านมหาศรีได้กล่าวก็คือจงระมัดระวังรักษาทรัพย์ไว้ โดยการประกอบอาชีพโดยชอบ อาชีพโดยชอบได้กล่าวมาหลายครั้งแล้วว่าเป็นอาชีพที่ สุจริต ไม่ค้าอาวุธไม่ค้ามนุษย์หรือสัตว์เนื้อสัตว์และสิ่งมึนเมาทั้งหลาย นี่คือ ความสุขของคน อีกทั้งเมื่อเราได้ทรัพย์มาแล้ว เราต้องรู้จักแบ่ง ทรัพย์นั้น ก็ได้ไปสืบค้นดูการตีความที่ ได้มีการบอกว่ารายได้นั้น เราควรจะแบ่งกันเป็นสี่ส่วนด้วยกัน และเก็บส่วนที่สี่เอาไว้ นัก วิเคราะห์ พุทธศาสนาทั้งหลายก็ถึงกับบอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น คือ ใช้หนี้เก่าให้กับผู้ที่มีพระคุณเลี้ยงดูครอบครัว แบ่งปัน สำหรับ คนที่อยู่ใน ข้อ การทำงานให้กับเรา ที่อยู่ในการปกครองของเรา หรือบางส่วนนั้นให้ฝังดินเอาไว้คือทำบุญให้กับ แผ่นดินนี้หรือทำทานสาธารณประโยชน์ หรือช่วยเหลือสังคม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ให้ไปลงทุนต่อ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเก็บไว้ในยามฉุกเฉิน ประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่ได้มีการตีความกันมาก ส่วนใหญ่ผู้ที่นำไปลงทุนก็มักจะบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการลงทุนต่อไป แต่ปัญหาของชาวบ้านบ้านเรานั้นก็คือว่า ไอ้การจะใช้ส่วนแรกคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เพียงพอกับการดำรงชีวิตเลยนะคะ และจะเอาที่ไหนไปเก็บ และจะเอาที่ไหนไปลงทุน ประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่ นำความปวดศีรษะมาสู่ หลายครอบครัวนะที่มีรายได้ ต่ำ หรือว่ามีความยากจนผิดปกติ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เป็นปัญหาของ สังคมไทย หรือที่เรียกว่าเป็นหนี้ครัวเรือนนั้นสูงมาก ความจริงแล้ว การแบ่งสมบัติ ทรัพย์สินที่เรามีอยู่นั้นรายได้ในแต่ละเดือนออกเป็นสี่ส่วนนี้ เป็นวิธีการที่เราควรจะทำ แต่ก็ไม่ใช่ว่าสิ้นหวังว่าทำไม่ได้ มีท่านอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ท่านหนึ่ง แต่ตอนนี้ท่านก็ไปสวรรค์เรียบร้อยแล้ว ท่านบอกว่าท่านไม่เคยใช้เงินเกิน ที่ท่านหาได้ และท่านก็อยู่อย่างสบายด้วย ถึงแม้รายได้ของอาจารย์ในช่วงนั้นเมื่อหลายสิบปีก่อนจะนิดน้อยก็ตาม โดยท่านอาจจะใช้นโยบายของพุทธศาสนานี้เป็นต้น คือไม่ใช้เงินเกินจากที่หาได้ ฉะนั้นการที่ เรา ได้แบ่งสรรปันส่วน เงินของเรา อันนี้เป็นการบริหารจัดการเงินที่สำคัญมาก ครอบครัวไทยมักจะไม่เคยสอนลูกว่าเราควรจะจัดการ บริหารเงินของเราเช่นไร และ ควรจะอยู่อย่างไร เพื่อความสมดุลกับรายได้ของเรา หันกลับมาดูที่พระอาจารย์มหาศรีได้กล่าวถึง เมื่อเรามีความสุขในชีวิตนี้แล้ว จากการมีทรัพย์ชับจับจ่ายใช้สายทรัพย์ นั้นๆ แล้วก็ เก็บทรัพย์ปันส่วนเอาไว้ และความสุขในชีวิตนี้หน้าล่ะเป็นเช่นไร ท่านบอกว่า ประการแรกคือความเชื่อว่าพระพุทธเจ้านั้นมีจริง และเรื่องกรรมนั้นมีอยู่จริง เพราะว่ามีหลายทฤษฎีออกมาบอกว่า นโยบายเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าก็ดีนั้นเป็นเรื่องที่เรา คิดกันขึ้นมาเพื่อจะสร้างศาสนาหนึ่ง ให้เกิดขึ้น แต่ความจริงแล้วถ้าเราเข้าใจว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็น historical person เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่ไปปรากฏขึ้นบนจริงๆบนโลกนี้ แล้วก็ได้สั่งสอนไว้จริงๆ นี่คือความเชื่อที่เราจะไม่ต้องเชื่อ นอกจากนั้นแล้วเรื่องของกรรม ว่าการกระทำนั้นและผลของการกระทำนั้นเป็นจริง กรรมนั้นไม่ใช่ว่าโทษว่าเป็นกรรมแล้วแต่กรรมเวรไม่ใช่เป็นเรื่องทั่วทั่วไปที่คนทั่วไปใช้กรรมนั้นคือการกระทำของเราเอง การกระทำของเราเองเมื่อกระทำไปแล้วผลย่อมมีอยู่จริง ในภายภาคหน้า ความสุขที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือศีล ที่เราต้องปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้ ถ้าเราฆ่าสัตว์แล้ว ทำในสิ่งที่เลวร้าย ความสุขในภายภาคหน้านั้นจะหาไม่ได้ ตลอดจนการมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น และอันสุดท้ายคือการให้เกิดปัญญากับตัวเรา วันนี้ พระมหาสีสะยาดอได้เน้นว่าเราจะมาพูดเรื่องเดียวคือเรื่องของกรรม และผลของกรรมนั้นๆ ว่าผลดี ผลชั่วของกันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา โดย เริ่มจากนิทาน เรื่องเล่า ซึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล แต่พระอานนท์ท่านได้ยินมาและท่านก็มาเล่าต่อ เพราะว่าพระอานนท์ได้ติดตามพระเจ้าไปทุกหนทุกแห่ง เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนั้น พระพระอานนท์คงจะอยู่ด้วย แล้วก็ได้มาเล่าหลังจากที่พระเจ้าได้ปรินิพพานไปแล้ว ท่านบอกว่ามีสมัยหนึ่งที่ พระเจ้าได้ ต้องการจะโปรด สัตว์ เพราะว่าท่านมีวิญญาณพิเศษว่าวันนี้เราจะโปรด ใครบ้าง ท่านก็เล็งเห็นว่าโตทยะนั้น เป็นพราหมณ์ ที่มีความมั่งคั่งมหาศาล และมีลูกชายคนหนึ่งคือสุภมานพ สุภมานพนี่เนี่ยที่มีแววที่สามารถที่จะบรรลุได้ ท่านก็เดินผ่านไปยังบ้านสุภมานพ โตทยะนั้นสมบัติมากมายมาก เทียบกับปัจจุบันได้ถึงแปดร้อยล้านทีเดียว เอ่อ เมื่อเดินผ่านบ้านของสุภมานพก็มีเจ้าสุนัขตัวหนึ่งออกมาเห่า พระเจ้าก็หันไปทัก อ้อ เจ้าโตทยะ เจ้าตายไปแล้วเนี่ย เจ้ายังมาเห่าเราอยู่หรือ ตอนที่เจ้ามีชีวิตเจ้ายังก็ไม่เคารพเราเหมือนกัน เจ้าเนี่ยจะไปตกอบายภูมินรกทีเดียว เจ้าสุนัขได้ยินเช่นนั้นก็ ม้วนตัวกลับเข้าไปใน บ้าน ไปคลุกอยู่ใน กองขี้เถ้า ด้วยความละอาย สุภามานพซึ่งกลับมาบ้านในตอนนั้นก็ คิดถึงเจ้าสุนัขตัวโปรดก็ถามว่าหายไปไหน ว่าโบ้ไปคลุกอยู่กับขี้เถ้านี่แหละ สุภามานพก็ได้ ถามเรื่องราวจนเกิดความ รู้ว่าพระพุทธเจ้านั้นได้กล่าวอะไรบ้าง ก็เกิดความโกรธ ก็เกิดความโกรธก็กลับไปหาเฝ้าพระพุทธเจ้า ถามว่าเหตุการณ์นี้นี่เกิดขึ้นจริงหรือไม่ พระเจ้าว่าจริงตามที่ ท่านทราบมาแล้ว และท่านรู้ได้ไงว่าพ่อของเรานั้นไปเป็นสุนัข ความจริงเป็นพราหมณ์นี่จะต้องขึ้นไปบนสวรรค์ถึงจะถูก เป็นพรหมหรืออะไรประเภทนี้ พระเจ้าบอกว่าเอางี้สุภามาณพ สมบัติพ่อของเจ้าเนี่ยมีส่วนใดบ้างที่ยังขาดเหลืออยู่บ้าง ที่เรายังหาไม่จบ เพราะสมัยโบราณนั้นไม่มีธนาคารให้ฝาก สุภามาณพก็รู้ว่าพ่อนั้นก็ เก็บอะไรบางอย่างเอาไว้และไม่ได้บอกกับเขาให้ชัดเจน ก็ยังมีพอมีอยู่บ้าง ถาดหรือก็อะไรก็ได้ที่ สมัยโบราณก็จะฝังดินเอาไว้ พระเจ้าก็บอกว่าสุภามาณพเอางี้ เธอกลับไปบ้านเนี่ย ให้ หาอาหารอร่อยๆให้เจ้าเด็กเจ้าสุนัขตัวนี้ทาน พอเสร็จแล้วเขาง่วงเหงาหานอนก็จับไปนอน พอกำลังจะหลับเคลิ้มๆ ก็ถามซะว่า ไอ้สมบัติที่เหลือนั่นน่ะเธอเก็บไว้ที่ไหน สุภามาณพ ก็บอกแล้วไม่มีเสียหายจากการที่พระเจ้าท่านบอกเช่นนี้ มีแต่ได้อย่างเดียว เรียกว่า win-win situation ถ้าเราได้ก็คือเราได้สมบัติมากขึ้น ถ้าเราไม่ได้ได้ เราก็จะไปประณามได้ว่าพระเจ้านั้นไม่ได้พูดความเป็นจริง สุภามาณพก็รีบทำ ตามที่ ได้รับทราบมา พอถึงเวลาบอกว่าเจ้าสุนัข สมบัติที่เหลือนั่นน่ะอยู่ที่ตรงไหน มันก็จะกระวีกระวาดลุกขึ้นแล้วก็ไปบอก ที่ฝังเอาไว้ ก็พบด้วยทุกประการที่เขาต้องการจะทราบ แต่สุภามาณพยังไม่ย่อท้อ บอกว่า พระพุทธเจ้านั้นน่ะมีความรอบรู้มาก ฉะนั้นมีปัญหาอยู่ สิบสี่ ข้อที่เราอยากจะรู้ แล้วก็จะหาคำตอบให้ได้ ก็ เดิน กลับไปหาพระพุทธเจ้า ก็ถามคำถามที่ปัจจุบันนี้เรียกว่าคำถามยาก สิบสี่ ประการนั้นได้แก่อะไรบ้าง ประการแรกอะไรที่ทำให้คนอายุสั้นและอายุยาว อะไรที่ทำให้คนมีโรคน้อย โรคมาก อะไรที่ทำให้คนขี้เหร่และสวยงาม คนที่มีเพื่อนมากหรือไม่มีเพื่อน คนที่ยากจนหรือร่ำรวย ตระกูลต่ำตระกูลสูง โง่หรือฉลาด คำถามเหล่านี้พระเจ้าก็ทรง ตอบให้ โดย ตระหนักว่าสุภาพมานพนั้นมีปัญญาที่จะเข้าใจ และจึงกลายเป็น สิ่งที่จารึกไว้ใน พระไตรปิฎกที่อธิบายเกี่ยวกับ คำถามยาก สิบสี่ ข้อนี้ เมื่อท่านได้ฟังแล้ว ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเราอาจจะถกเถียงกันได้ และ ข้าเจ้าก็คิดว่า คำถามที่ท่านได้มีต่อนั้น มันจะเป็นสิ่งที่ จำลงจิตใจให้สติปัญญาให้ดียิ่งขึ้น อย่างที่ถามว่าอะไรทำอายุสั้นอายุยืน การไม่ฆ่าสัตว์ ทำอายุยืน อันนี้พอจะเข้าใจได้ การมีโรคมาก มีโรคน้อย คือการไม่ทำร้ายสัตว์ หรือใครก็ตาม ขี้เหร่สวยงาม อันนี้พิสูจน์ได้ เวลาที่คุณโกรธนั้น คุณมีความงามหรือไม่ วันก่อนเราพูดถึงการยิ้มว่าทุกคนยิ้มแล้วมีความสวยงามทุกคน เช่นเดียวกับความโกรธ ถ้าใครโกรธนั้นต่อให้งามเช่นไรก็หาความงามไม่ได้ มีเพื่อนมากไม่มีเพื่อน คือใครก็ตามที่ขี้ฉลาริษยาผู้อื่น คนก็จะหลีกห่างจากคนคนนั้น เพราะหาความบริสุทธิ์ใจไม่ได้ อันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์อันหนึ่ง ยากจนร่ำรวย พระท่านสอนให้จงบริจาคทาน การบริจาคทานนั้นเป็นการละทิ้งซึ่งความตระหนี่ เมื่อคุณมีไม่มีความตระหนี่ คุณก็จะมีความ มั่งคั่งขึ้น อันนี้มันเป็น psychological effect ของมนุษย์ นะ และตระกูลสูงตระกูลต่ำ ใครก็ตามที่มีความเย่อหยิ่งยโส กับคนที่ไม่มีความเย่อหยิ่ง คนที่มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น สิ่งนี้ก็จะส่งผลไปยังการเกิดเขาอีกชาติหนึ่ง อันนี้ท่านทั้งหลายลองพิสูจน์ดูซิว่าเป็นจริงเพียงไร โง่และฉลาด โง่คืออะไร ไม่เคยถามว่าอะไรดีอะไรชั่ว อะไรเป็นโทษไม่เป็นโทษ อะไรคือชีวิตที่ดี อะไรควรจะทำหรือไม่ควรทำ ฉะนั้นใครก็ตามที่ศึกษาในเรื่องเหล่านี้ ในเรื่องจริยธรรมหรือปรัชญา คุณก็จะเข้าใจและมีปัญญามากกว่าคนอื่น หรือ ฉะนั้นการศึกษาจึงสำคัญมาก ประเด็นที่ ท่าน มหาสีเซียดอได้กล่าว จึงกลายเป็นประเด็นที่ นำความสุขให้แก่มนุษย์ ยิ่งกว่านั้นถ้ายังลงท้ายในหนังสือเล่มนี้บอกว่า มันมีพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อชนัญชาธนี พราหมณ์ผู้นี้ กำลังจะสิ้นลม ก็ให้คนไป นิมนต์พระสารีบุตร มาเพื่อจะ ก็เหมือนกับคริสตศาสนาใครก็ตามที่กำลังจะตายก็ขอให้ใครมาช่วยส่ง ขึ้นสวรรค์ พระสารีบุตรก็ ไปเทศนาสั่งสอนเรื่องเมตตาธรรม พอตกเย็น พระเจ้าก็ไต่ถามท่านสารีบุตรว่าสารีบุตรวันนี้ท่านไปทำอะไรมาบ้างก็รู้กันแล้วว่าทำอะไรเพราะท่านมีสัพพัญญุตญาณสารีบุตรก็เล่าว่าโอ้วันนี้ไปโปรดท่านพราหมณ์กำลังจะสิ้นใจอยู่พอดีเรื่องเมตตาธรรม ท่านสารีบุตรพราหมณ์นี่มีสิทธิ์ที่จะศึกษาได้ถึงการบรรลุธรรม ขั้นสูง นะ ถ้าหากว่าท่านไปสอน วิปัสสนา ให้เกิด ความเข้าใจถึงขันธ์ห้า มีสติปัฏฐานสี่ รู้อาการตามที่เป็นจริงแล้วท่านพราหมณ์ผู้นี้ก็จะบรรลุอรหันต์ได้ ท่านสารีบุตรโอ้ตายแล้วข้าเจ้าลืม สารีบุตรนี่มีฤทธิ์มากก็เลยบอกว่าเหาะขึ้นไปบนสวรรค์สอนพราหมณ์ผู้นั้นบนสวรรค์พระเป็นพรหมเกิดเป็นพรหม เพราะว่าเป็นพรหมในสายตาของเอ่อ ไอ้ที่พระเจ้าพยายามจะสั่งสอนก็คือว่าพรหมนี่ อยู่อีกนานหลายหลายหมื่นปีนะ แล้วก็ ก็จะอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็ไม่ได้ไปไหนแต่ถ้าว่าคุณปฏิบัติธรรม ปฏิบัติพรหมวิหารสี่ คุณก็จะ ถึงซึ่งนิพพาน เพราะรู้สรรพสิ่งตามที่เป็นจริง รู้การเคลื่อนไหวของกายและจิตตามที่เป็นจริงเหมือนอย่างที่เราได้พูดในขั้นก่อนว่าสติปัฏฐานสี่นั้นก็คือกาย เวทนาจิตและธรรม จึงขอให้ท่านจงหมั่นปฏิบัติ และหากมีคำถามอะไรกรุณาเขียนมาได้นะคะสวัสดีค่ะ